สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์ อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา เป็นฉบับวันอาทิตย์ที่เก้าเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คุณจิตรกรให้ชื่อว่านิรโทษหนึ่งร้อยสิบสองประตูสู่รัฐประหาร ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เริ่มต้นเนี่ยคุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับ กรณีที่พรรคเพื่อไทย มีความพยายามและก็มีแนวโน้ม ที่จะผลักดันพรบนิรโทษกรรมโดยจะให้มีการนิรโทษกรรมคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วย จะได้ช่วยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่ถูกอัยการสูงสุดเนี่ยสั่งฟ้องข้อหาความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ กรณีนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมซึ่งเป็นประธานพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก คุณหมอวรงค์เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ ได้เวลาร่วมกันแสดงออกสู้กับพวกขายชาติคัดค้านนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองแล้วพบกันวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนนี้ สิบเก้านาฬิกาที่เวทีคปท.เรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณจิตรกรบอกว่ามีปฏิกิริยาจากหลายฝ่ายและก็จากหลายคนดังต่อไปนี้นะครับ คนแรกประการแรกคือนายเทพไทยเสนพงศ์ซึ่งเคยเป็นสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์มาแล้ว เทพไทยบอกว่าอย่างนี้ครับทักษิณคือปัญหาใหญ่ของนิรโทษมหนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นหัวข้อนะครับที่เทพไทยเนี่ยโพสต์เอาไว้ ส่วนเนื้อหาเนี่ยเทพไทยบอกว่าอย่างนี้ครับ ก่อนที่นายทักษิณชินวัตรจะถูกอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้อง ตามความผิดในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ ตอนนั้นกระแสการนิรโทษกรรมครอบคลุมถึงการกระทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือไม่ ยังมีทั้งฝ่ายที่คัดค้านและก็ฝ่ายที่สนับสนุนซึ่งก็เป็นไปตามปกตินะครับ แต่เมื่อมีประเด็นของนายทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ทำให้เรื่องการนิรโทษกรรม กับผู้ที่กระทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองร้อนแรงขึ้นมาทันที มีผลกระทบขึ้นมาทันที เพราะว่าทุกฝ่ายก็มุ่งหน้าไปที่นายทักษิณเป็นหลัก แม้แต่พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่กล้าที่จะขยับเรื่องนี้นะครับต้องรอดูท่าทีและก็กระแสของสังคมก่อนคือกลัวว่าจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับสมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่พยายามจะผลักดันการออกพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอย เพื่อล้างความผิดให้กับนายทักษิณและก็มวลชนคนเสื้อแดงกลุ่มนปช.
แต่ว่าการออกพรบนิรโทษกรรมครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างกับการออกพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอยนะครับ เพราะว่าเป้าหมายการออกพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ครอบคลุมทุกกลุ่มได้รับประโยชน์กันทุกฝ่าย ถ้ารวมถึงผู้กระทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นการ set zero ผู้กระทำผิดทางการเมืองอย่างแท้จริง ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความกล้าหาญที่จะผลักดันพรบฉบับนี้ให้ประสบความสำเร็จ และก็ครอบคลุมไปถึงผู้กระทำความผิดทุกกลุ่มไม่เว้นตัวนายทักษิณด้วยเนี่ยก็ทำได้นะครับ เฉพาะเสียงสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยเมื่อไปรวมกับพรรคก้าวไกลเนี่ยก็สามารถผลักดันพรบนี้ได้สำเร็จแน่นอน แม้ว่าจะมีพรรคร่วมรัฐบาลออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านไม่ให้มีการนิรโทษกรรมกับผู้กระทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่ก็ น่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรกับการร่วมรัฐบาล เพราะว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนกล้าถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลแน่นอนนะครับหรือว่ารัฐบาลจะให้การออกพรบเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติให้ทุกพรรคฟรีโหวตแล้วก็เป็นความรับผิดชอบของสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่ของรัฐบาลเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในหมู่พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ผมซึ่งหมายถึงคุณเทพไทยเนี่ยนะครับ ผมจึงขอเรียกร้องให้ทุกพรรคเนี่ยแสดงความกล้าหาญครับ ผลักดันพรบนิรโทษกรรมเพื่อนิรโทษให้กับทุกกลุ่มและถ้าไม่นิรโทษให้ครบทุกกลุ่มก็ไม่ควรจะออกพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ออกมา เพราะจะไม่ตอบโจทย์เรื่องการสร้างความปลองดองและความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในชาติเลยนะครับ นี่เป็นท่าทีของเทพไทยเสนพงศ์ ประการต่อมาครับประการที่สอง คุณจิตรกรบอกว่านายวรชัยเหมะซึ่งเคยเป็นสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นแกนนำคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับวรชัยบอกว่าอย่างนี้ครับผมเคยทำเรื่องนี้ผ่านสภามาแล้วระยะเวลาจนถึงวันนี้เนี่ยสิบปีแล้วนะครับ แต่กฎหมาย ยังไม่มีออกมาเลย หลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจเนี่ยคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองก็มีเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นความคิดต่าง เราเห็นความแตกแยกของประเทศหนักขึ้น มีเหตุผลจากคดีทางการเมืองที่เกิดขึ้นทำให้ประเทศชาติและประชาชนเนี่ยลำบากเพราะความขัดแย้งทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น ผมจึงเห็นว่าวันนี้ถ้าหากว่าต้องการทำให้ประเทศเดินหน้าได้เท่าเทียมกับประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือการลดความขัดแย้งทางการเมือง เพราะว่าสาเหตุที่ทำให้ประเทศลำบากคือความขัดแย้งทางการเมือง เราต้องลดความขัดแย้งให้ได้เพื่อเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่สสทุกพรรคการเมืองไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับกฎหมายนิรโทษเป็นลำดับต้นๆเพื่อที่จะผ่าวิกฤตความยากลำบากของประชาชน โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าควรจะนิรโทษกรรมคดีการเมืองทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบันนี้ ไม่ว่าคดีใดๆก็ตามที่มีผลต่อเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองแม้แต่คดีที่เกี่ยวกับกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ตาม วันนี้เนี่ยพรรคการเมืองหลายพรรคไม่กล้าแตะต้องเรื่องนี้เพราะคิดว่าจะมีผลลบต่อตัวเองตามมา แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับการนิรโทษกรรมมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยเป็นการช่วยเหลือสังคมเป็นการลดความขัดแย้งคนรุ่นใหม่ที่ถูกดำเนินคดี หนึ่งร้อยสิบสอง วันนี้มีเป็นร้อยคดีนะครับ บางคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับคดี หนึ่งร้อยสิบสอง ว่าครอบคลุมไปถึงอะไรบ้าง จึงแสดงออกด้วยท่าทีที่ไม่เหมาะสมออกมา เพราะฉะนั้นคนที่ทำผิดสองครั้งหรือสามครั้งแต่ไม่ได้ซ้ำซากมากกว่านั้นก็ควรที่จะได้รับการนิรโทษกรรม ยกเว้นคนที่มีเจตนาทำผิดซ้ำๆซ้ำซากหลายๆรอบก็ว่ากันไปตามลักษณะรายคดีและก็รายบุคคลนะครับ หรือว่าคนที่ได้รับการประกันตัวออกมาในคดีนี้ถ้าเกิดยังทำผิดซ้ำซากในเรื่องเดิมก็ว่าไปตามรายคดีของบุคคลนั้นๆและในกฎหมายเนี่ยควรจะเขียนไว้ด้วยว่าคนที่ได้รับการนิรโทษไปแล้ว ถ้าไปกระทำผิดซ้ำให้เอาความผิดเดิมมาพิจารณาประกอบไปด้วยนะครับ การนิรโทษกรรมสมัย หกสิบหกทับสองสาม การกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์รุนแรงกว่าตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคดี หนึ่งร้อยสิบสอง คดีทำให้คนตายคดีอาวุธสงครามก็นิรโทษมาแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศเนี่ยสงบลงพรรคคอมมิวนิสต์ก็สลายตัวไป ทำให้เดินหน้ามาได้มีประชาธิปไตยเหตุการณ์วันนี้ที่เป็นความขัดแย้งของคนในประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องรุนแรงหนักหนาเหมือนกับตอนทำสงครามกับคอมมิวนิสต์แล้วเราจะนิรโทษให้กันไม่ได้เชียวละครับ นักข่าวก็ถามว่ามีคนมองว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้เพื่อช่วยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่ถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อยู่ใช่หรือไม่วรชัยตอบว่าอย่างนี้ครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องคดีความไม่ใช่เรื่องบุคคลนะครับและผมเคยพูดเรื่องนี้มาโดยตลอดไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเพื่อช่วยนายทักษิณแต่อย่างใดครับ นี่เป็นท่าทีของวรชัยนะครับ ประการต่อมาประการที่สามครับคุณจิตรกรหยิบยกเอาคำพูดของชัยชนะเดชเดโชซึ่งเป็นสสนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ชัยชนะสวมหมวกอีกใบหนึ่งคือเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม สภาผู้แทนราษฎร ชัยชนะพูดถึงเรื่องของจุดยืนเกี่ยวกับการนิรโทษกรรม โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมได้ให้ความเห็นในการประชุมของกรรมาธิการไปแล้วนะครับ ว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยจะให้เฉพาะคดีการชุมนุมทางการเมือง คดีการเรียกร้องประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนของคดีที่มีการชุมนุมแล้วไปกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยอันนี้ไม่รวมด้วยครับ โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับ ผมมองว่าการเรียกร้องการชุมนุมหรือว่าการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ไปจาบจ้วงสถาบันแล้วจะให้นิรโทษกรรมเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับ ส่วนประเด็นที่เป็นการกระทำความผิดในคดีทุจริตการเลือกตั้งทางการเมืองเนี่ยผมก็คิดว่า คนที่จะมาเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีคือต้องทำตามกฎระเบียบของกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ไม่กระทำผิดต่อกฎการเลือกตั้งเพราะว่าเราเนี่ยอาสามาเป็นตัวแทนของประชาชน ส่วนเรื่องคดีทุจริตในการบริหารราชการแผ่นดินผมคิดว่าจะเป็นตัวแทนของประชาชนที่ดีได้เนี่ยต้องบริหารราชการแผ่นดินภายใต้กรอบระเบียบกฎหมายและไม่มีการกระทำความผิดไม่มีการทุจริตต่อการบริหารราชการแผ่นดิน นี่คือเหตุผลสามข้อที่ผมเนี่ยให้เหตุผลเอาไว้ในที่ประชุมคณะกรรมาธิการว่าผมมีจุดยืนแบบนี้แหละครับและผมก็คิดแบบนี้แหละครับ นี่เป็นประการที่สี่นะครับประการต่อมาประการที่ห้า คุณจิตรกรหยิบยกเอาคำพูดของนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ซึ่งเป็นสสราชบุรีในฐานะโฆษกของพรรครวมไทยสร้างชาติ อัครเดชบอกว่าอย่างนี้ครับ หลักการ ในการสร้างความปลองดองเนี่ยเป็นจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ และเราก็เห็นด้วยในการสลายความขัดแย้งของสีเสื้อตลอด ยี่สิบ ปีมานี้เพื่อให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ แต่มีความผิดอยู่กลุ่มหนึ่งที่ควรจะถูกยกเว้นจากการนิรโทษกรรมก็คือความผิดอาญาร้ายแรงการทุจริตคอร์รัปชันและก็มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง อีกคนนึงครับ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย พัฒนา วราวุฒิก็เห็นไปในแนวทางเดียวกันกับพรรครวมไทยสร้างชาติโดยบอกว่าไม่ควรจะไปแตะต้องความผิดอาญาร้ายแรงความผิดเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันและก็มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ประการต่อมาครับประการที่หก นายคารมพลพรกลางซึ่งเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คารมบอกว่าอย่างนี้ครับ ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยและก็เคยเป็นสสของพรรคก้าวไกลมาก่อน ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันว่าจะไม่ลงชื่อ แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ถูกเสนอเข้ามาเพื่อแก้ไขจนทำให้ถูกกล่าวหาไปสารพัดอย่างเลย ปัญหาของความพยายามที่จะแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย มีผลทำให้พรรคการเมืองที่พยายามจะแก้ไข และพยายามที่จะเอามาเป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งจนทำให้ปัจจุบันเนี่ยมีคดีไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญและรอคำวินิจฉัยนี้อีกไม่กี่วันที่จะมาถึงนี้ รวมทั้งในขณะนี้เนี่ยนะครับกำลังจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรม เพื่อให้ประเทศออกจากความขัดแย้งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและควรจะทำแต่การที่จะนำเอาคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้ามารวม ในการนิรโทษกรรมด้วยเนี่ย ถ้าเกิดไม่ละเอียดรอบคอบนะครับไม่แยกแยะนะครับมันอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมขึ้นมาและก็ลุกลามจนอาจจะทำให้รัฐบาลเนี่ยอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ในฐานะที่ผมเคยว่าความในคดี หนึ่งร้อยสิบสองมาก่อนเนี่ยผมเห็นว่าอย่างนี้ ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ เป็นกฎหมายที่มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกรุกล้ำโดยไม่ถูกต้อง ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกบั่นทอนไม่ถูกกัดเซาะในหลายๆรูปแบบ หลายๆลักษณะ ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยจึงเหมือนกับรั้วที่มีไว้เพื่อป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เป็นแนวเขตให้ทุกคนเนี่ยรู้ ถ้าเกิดใครไม่เข้าไปทำลายรั้วไม่ไปทุบรั้วหรือว่าเข้าไปรื้อรั้วเนี่ยคนเหล่านั้นก็ไม่มีความผิดอะไรหรอกครับรั้วก็ยังเป็นรั้วอยู่วันยังค่ำไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่อย่างใด แม้ว่าบางทีเอาละอาจจะเผลอไปยืนพิงรั้วแล้วรั้วเกิดพังขึ้นมาหรือบางทีอาจจะเผลอไปยืนบนรั้วก็ไม่ผิดอะไรหรอกครับเพราะว่าขาดเจตนาพิเศษที่จะทำลายรั้ว หรือว่าละเมิดกฎหมายนี้ แล้วที่สำคัญเนี่ยรั้วหรือว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเป็นรั้วโปร่งๆทุกคนมองเห็นสถาบันกษัตริย์ได้ง่ายสัมผัสได้ใกล้ชิด การพูดและการกล่าวถึงโดยสุจริตไม่ได้มีความผิดอะไรเลย เพราะฉะนั้นคนที่คิดจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยจึงเห็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ นอกจากมีเจตนาที่จะไปทำลายรั้วที่ว่านี้ หรือไม่ก็เจตนาไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในลักษณะใดลักษณะหนึ่งเนื่องจากสถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันหลักของบ้านเมืองและผูกเอาไว้ในหลักการของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมแล้วก็พ่วงเอาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปด้วยเนี่ย ก็ต้องคิดให้รอบคอบเพราะเท่ากับไม่เปิดโอกาสให้คนที่ถูกกล่าวหาได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่ได้มีเจตนากระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะต่อสู้คดีได้ตามกระบวนการยุติธรรม การที่จะนำเอาคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปรวมในการนิรโทษกรรมด้วยเนี่ยจึงเป็นการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งซึ่ง น่าจะไม่ถูกต้องครับเพราะไม่ได้แยกแยะ และอาจจะเป็นต้นเหตุ ทำให้เกิดความแตกแยกตามมาก็ได้นะครับ รวมถึงจะนำมาซึ่งความขัดแย้งรอบใหม่อีกต่างหากและอาจจะทำให้รัฐบาลเนี่ยไปเร็วกว่าที่คิดไว้ แทนที่รัฐบาลจะได้แก้ไขปัญหาต่างๆทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาอื่นๆของบ้านเมืองที่รออยู่อีกมากมายแต่กลับไม่ได้ทำไงครับ นี่แหละครับทั้งหมดเนี่ยคุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ ในความเห็นของผมซึ่งหมายถึงคุณจิตรกรเนี่ยนะครับหนึ่ง พรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะเอาด้วยกับการนิรโทษกรรมคดีหนึ่งร้อยสิบสอง ถ้าหากว่าทักษิณชินวัตรต้องจนมุมกับคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ข้อสองครับ พรรคก้าวไกลเอาด้วยแน่ๆครับเพราะว่าเป็นผู้เสนอในประเด็นนี้ ข้อสามครับเมื่อเอาเสียงของก้าวไกลรวมกับเพื่อไทยเนี่ยกฎหมายนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแน่ๆนะครับ ข้อสี่คำถามก็คือว่าแล้วจะผ่านสวหรือไม่สวชุดปัจจุบันกำลังจะหมดอายุ จะมีอยู่สามประเภทคือคัดค้านล้านเปอร์เซ็นต์ ประเภทต่อมาคือเห็นด้วยแล้วก็ประเภทต่อมาก็คือต่อรองเพื่อเอาตังค์อยากได้ตังค์หรือว่าพวกขายเสียงโหวตนั่นแหละครับ ข้อที่ห้าครับภาคประชาชนเนี่ยคงจะแบ่งเป็นฝ่ายหนุนกับฝ่ายต้านซึ่งถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายออกมาเคลื่อนไหวมันก็จะเกิดการเผชิญหน้ากันนั่นแหละครับคุณจิตรกรบอกว่าโปรดทราบนะครับถ้าเกิดการเผชิญหน้ากันเนี่ยโปรดทราบเลยนะครับว่าประตูสู่รัฐประหารเนี่ยมันค่อยๆแง้มออกมาแล้วนะครับ